เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ในเกม Resident Evil นะครับ ตอนนี้ผมเล่นในโหมด ของ Leon ไปได้ฮิตหนึ่ง นะ เล่นไม่จบ ลองทดสอบแบบ เอ้ย สนุกหรือเปล่า ก็สนุก ไม่มีจอยหนึ่งครับ ก็สตาร์ทเลยแล้วกัน นะ loading นะครับ รอสักครู่ เดียว ตอนนี้อยู่ที่ไหน อันนี้กระสุน ไป ที่จริงมันเล่นได้2คนนะครับ แต่อีเฟมิลี่ไม่อยู่นะครับ แม่งไปเกาะสมุยฮะ <laughs> น่าสงสารนะครับ ผมไม่มีเพื่อนเล่นนะ ผมเล่นคนเดียว ตอนนี้ผมเล่นคนเดียว เล่นกับ NPC นะครับ ถ้าเกิด NPC ตายคือเราตายด้วยนะ มันจะ นั่นนะ อันนี้มัน ใครวะ
He said it was some sort of fog.
เขา
If this thing spread in gas form,
อะไรสักอย่าง ไม่มั่นใจ
then anyone who breathed it in got infected.
เดี๋ยวเราไปตรงนี้
That would mean everyone on campus.
Yeah, but then why is it so quiet? I've got a bad feeling about this.
มัน เดี๋ยวผมลืมนะลีออน คือเนี่ย เกมนี้ เฮ้ย ตรงนี้ โอ้ย ห้องเรียนครับ classroom ไปได้ด้วย เดี๋ยวเราขอฟาร์มก่อน อ้าว
Didn't mean to interrupt.
มา เจอกังฟู เฮ้ย โอ้จริงจงซังโก ไรเดอร์คิก เป็นไง เป็นไง เดี๋ยวเราขอ โอ้ตรงนี้นี่ มียาครับ ไงล่ะ ไงล่ะ กระสุน มีอะไร ไม่รู้ โอ้ ระเบิดครับ โอ้เอา มันไม่เหมือนของในนั้นหรอวะ เจคอะเจคมิลเลอร์หรือเปล่า มันไม่ มันปุ่ม มันไม่เหมือนกันฮะ มันจะ กดแท็บแล้วมันอย่างนี้ได้ กดแท็บแล้วมันจะเลือกระเบิดได้ อันนี้น่าจะเลือกอย่างนี้ได้เลย ช่างมัน ตู้น้ำครับ แล้วก็ถัง ไม่ได้ พอดี ถีบไม่ได้ด้วย โอเค อย่าไปยุ่งกับมัน เราไปกันต่อดีกว่า นี่ โอ้โห ลงไปนั่งใหม่ลงไปลงไป กระทืบ ไงล่ะไงล่ะ โอ้สะดุดสะดุด เขาเรียกว่าอะไรนะ RKO ครับ RKO เลยออก RKO แม่ง เฮ้ยหนักใจจริงๆ ไปได้ ฮัลโหล ฮัลโหล เอา เตะไม่ได้ครับ ฮัลโหล นี่หรือเปล่า ฮัลโหล ฮัลโหล I'm here
I wonder if there are any survivors.
ต้องเอาชีวิตรอด ฉันต้องเอาชีวิตรอดRKO ของแท้แน่นอน 100% อุ้ยอีเชี่ยตกใจ นี่คือมองไม่เห็น thank you บาบา ตกใจเมื่อกี้อันนี้ตกใจจริงครับ แม่งอยู่ๆมา มันก็ออกจะร้อนๆเนี่ยนะ โอ้ไม่ อันนี้ แถวนี้มีเสียงผมได้ยิน ไปทางนี้ดีกว่า มีถังแก๊ส มี โอ้ไม่เป็นไรวะเนี่ย ชนทีนี้คือแบบ เดี้ยงเลยอ่ะไม่ อันนี้ต้อง เอากระทืบไม่ได้ครับโอ้ย ของดีของดีสีสุราษฎร์ ของดีสีสุราษฎร์ โอ้ยอันนี้ตายแล้ว นี่ระเบิดระเบิดไหน ไปทางนี้ต่อ เฮ้ย สแลม RKO double kick ลูกเตะ จระเข้ฟาดหางเมื่อกี้ โอ้อีนี่อีกแล้ว อุ้ย เดี๋ยวเนยกดไม่ทัน ดีที่มีเพื่อน ขอบคุณมากชื่ออะไรแล้ววะลืม อันนี้ V โอ้
Get to the security gate. It'll lead you off the campus.
แคมป์เหรอ คืออะไร โอ้ย takedown ครับ เดี๋ยวนี้ผมจะตายแล้ว ปั๊มยา ใช้ยา เมนทอส โอ้นี่ มีของไหม มีของ ได้ยินเสียง เกือบแล้วไหม่ล่ะ เดี๋ยวขอ ใครยิงใครยิง อย่ายิงสิพี่ โอ้ ไหน เข้าได้ด้วย เดี๋ยวขอดูแถวนี้ก่อน ตรงนี้มีไฟ อันนี้ spacebar ได้ มา ชน เดี๋ยวเราเข้าประตูนี้ก่อนนะแล้วคือ ต้องฟาร์มครับ ได้ยินเสียงทางขวา
Keep that trigger finger ready.
เอ้า
Never know what's around the next corner.
Got it.
กดผิดครับโทษที เก็บกระสุน กระสุนครับนี่ไม่ได้ใช้กระสุนเลยนะเนี่ย เป็นคนประหยัดมาก ได้ยินเสียงครับ โอ้ชิบหายแล้ว พี่
Hunnigan, the door's locked.
เล่นอะไรของพี่
There's no way out.
เล่นอะไรของพี่อุ้ยอุ้ย
I'm on it. Just give me a minute.
อุ้ยอุ้ยตาย ไอ้โหเกือบตายเกือบตาย
Hang on!
เออ thank you จิ้มหัวนม
We can't take them all!
ขอกิน เมนทอสก่อน
Now we know where all the infected were hiding out.
ดีนะเนี่ยที่เก็บกระสุนไว้ Take down take down โอ้ยตอนนี้ดังมากโอ้ยโอ้ย เออโอ้สะดุดสะดุด โอ้ยแม่งมี
This is some pretty tight security for a college campus.
กูจะตายแล้ว กูจะตายแล้วมึงล้มดิ ไม่ล้มใช่ไหมมึงเอาไปเลยเอาไปเลย เอาไปเลย เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยกูให้รถเด็กแจกแถมเอาไปเลยเอาไปเลย นี่ไอสัตว์ไม่โดน โอ้ยข้างหลัง เดี๋ยวขอเก็บของก่อนโอ้โห แม่งไม่ล้มด้วยไอ้อ้วน เอาไปกิน จบ
Any day now, Hunnigan. We gotta get out of here.
โอ้ไม่โดน
I've almost got it. Hang on.
เออเอาไปเลยนี่รถแรกแจกแถมค่ะโอ้ยอะไรยา เออโอ้โหโอ้หน้าความเดี๋ยว จะตาย
It's open! Get out of there, now!
จะตายจะตาย ไม่ได้เก็บของเถอะ เมื่อกี้ของโคตรเยอะเลย กด R ก่อน เป็นไงเป็นไงเป็นไง
Rise after another.
เป็นไง โอ้ <laughs> โคตรเจ็บคอเดี๋ยวเขากินยาอม ยาอม อีกสักเม็ด เมื่อกี้เราได้เก็บเลือดมาไหม ชิบหายแล้ว หมดแล้วนะเนี่ย เดี๋ยว ยาอมแก้เจ็บคอ ตราถ้วยทอง อะไรวะเนี่ย อุ๊ยเชี่ย <laughs> แม่งสะดุดอ่ะ มัน ไม่เป็นไรหรอกมั้ง เอาตายแล้วโอเค อันนี้ส่งของได้นะครับ อุบาอุบา
Elena.
Roger.
คี คีย์การ์ด คอมเพนคีอุ้ยไอสัตว์ เกือบแล้วไหมล่ะ แม่ง quick time event เยอะชิบหาย เอาไปแล้วก็ นี่นี่ นี่ นี่เอาไปเอาไป อย่าบอกว่าต้องกลับไปนะ ใช่ป่ะนั่นไง ชัดเจนครับพี่ โอ้ยเหี้ยปืน ไหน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  อีป้าอีป้าอีป้า ไม่ตายซ้ำแทงลูกเลย แทงลูกเลยรู้จักเปล่าลีออน โอ้มึงอีกแล้วสะดุด <laughs> เอาสะดุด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 พร้อมกันครับ เลือดเลยอุ้ยเชี่ย โอ้ยลีออนกู ตายไปซะมึง ขอ <laughs> ไม่ใช่นะจิ้มนมจิ้มนมเพิ่มพลังโอ้ยเชี่ยกูจะตายแล้ว ตายซะอีดอก อีดอก อีดอกอ้าว เดี๋ยวเนย ไม่ตายคือผมอยากยิงหัวมันให้เละนะแต่ยิงไม่ได้ โอ้ยตรงนี้ไม่มี อุ้ยฮะ อีกแล้วลีออนกู ไอ้ you continue เริ่มใหม่ เดี๋ยวนะ ลีออนกูตายแล้ว ไหน
That's just one surprise after another.
ต้องไปเอายามาเอ้ยต้องไปเอาของใหม่นะครับ จิ้มนมแล้วรู้สึกดี <laughs> นี่ เดี๋ยวอีป้านี่จะฟื้น เราจะไม่เปลืองกระสุนกับมันเฮ้ยตรงนี้มีของนี่หว่าลืม กระสุน แล้วก็ตรงนี้เปิดได้ ทำไงต่อครับ ไม่มีคีย์การ์ด อุ้ยอีกแล้วครับ เออ เมื่อกี้ทำกูตายไปรอบหนึ่งแล้ว ให้มันรู้ซะบ้าง ให้มันรู้ซะบ้างนะว่าจะเล่นกับใครนะมึงด้วย เดี๋ยวตรงนี้ไอ้นี่จะฟื้นไหมอ๋อไม่มี นี่จะฟื้น ทำกูตาย ตายทำกูตาย มึงด้วยไหม ไม่ เนี่ย มา ขึ้นมา เอาไม้หมัดหนึ่ง โคครับ เมื่อกี้มันจะมียาเนี่ย เอา คุณผมอยากได้ยาไป ต้มเอ้ยไปผสมนะ อุ๊ย ไม่ต้องลุกมา ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุก ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุก ไงต่อ ข้างหน้ามีนะครับอุ้ยเหี้ย สัตว์ ไม่อยู่แล้ว โลกนี้มันชักจะอยู่ยาก ใช่ไหม เฮ้ยมีขวานว่ะ ไม่ต้องมา ถีบคนแก่แล้วคนชรานี่แหละหน้าที่สำคัญ หน้าที่สำคัญคือถีบคนแก่แล้วคนชรา ไอ้มึงมา โอ้ย นั่นแหละสวย สวย นี่มีขวานนะผมอยากเก็บขวาน โอ้ยอีกแล้ว เดี๋ยวเนอะอีมันใช่เนี่ย เฮ้ยจิ้มนมจิ้มนม อย่าเข้ามาเดี๋ยวขอกินยา อีกสักเม็ด โอ้ ทำเพื่อนกูเกือบตายเลยนะ ไหวไหม เอ้ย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  อุ้ยกดผิด ตายซะมึง ไหน แน่ ผมอยากได้ เขาเรียกว่าอะไรวะ ใบชาใบชาเฮ้ย นั่นทิ่มตัวเอง เอาตกใจ <laughs> ตกใจเพื่อนตัวเองผมอยากได้ใบชา ใบชาใบชา อันนี้มีไหม อันนี้มีไม่มีอะไร มันไม่มีดรอปหรือว่าอะไรเลยเหรอ ไม่มีเว้ย เอามาทำยาหน่อยนี่ ไม่มีอ่ะ ทำไง ขอยาหน่อยก็ไม่ได้ว่ะโธ่ บูชี่จริงๆ อ่ะอันนั้นมี รอนโอ้ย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  ไม่ต้องขึ้น นี่เดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์เฮ้ย นี่ เฮ้ย นี่เป็นไง เป็นไงเฮ้ย นี่เป็นไง เป็นไง อันนี้ต้องกด ติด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  ไงต่อ
Should have known better.
มีปืนเหรอ โอ้ยไม่จบไม่สิ้นว่ะไม่จบไม่สิ้นอ่ะดูท่าเดินวิ่งแล้ว กูไม่อยู่แล้ว โอ้ยเหี้ย ไปตาย นี่นี่ นี่ เฮ้ยเร็ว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  โอ้โห อีกแล้ว
Take a right up ahead.
ดีนะเนี่ยที่เก็บกระสุนมาเยอะ
You're almost there.
เอ้ย
Keep running.
เฮ้ยไม่อยู่แล้วเร็ว อุ้ยไอ้เหี้ยกูโดนอีกแล้ว ไอ้สัตว์ ฉันกำลังไป จิ้มนม <laughs> ทำไมชอบทำเสียงแบบเนี้ยฮะ อุ้ยบูเชตเดี๋ยวขอ อุ้ย เพื่อนเฮ้ยเพื่อนเฮ้ย มันกำลังไป อู้อู้ อู้ จิ้มนม <laughs> ผมไม่ได้เป็นเกย์ บอกไว้ก่อน เดือดเลยตายแล้วอ่ะ ลีออน พันนี้อีกนานนะครับ ลีออน เฮ้ยหนักใจครับผม วิ่งแล้ว run for a run อันนี้มีของไหม น่าจะไม่มีนะ อุ้ยตกใจตกใจมงพระสุธา มาเร็วมาเร็ว ตอนนี้ ผมตายไป 2-3 รอบ แล้ว
Take a right up ahead.
ยิงมันที่
You're almost there. Keep running.
เอ้ยไม่ใช่ เข้าใจไหมคุณเข้าใจไหมว่าต้องวิ่ง ที่จริงผมมีระเบิดอยู่นี่หว่า อะไรอุ้ย thank you เฮ้ยเรามีมีดนี่หว่า มีดกูมีมีด ฟิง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 อู้ฟิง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  ฟิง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 เฮ้ยฟิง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  โอ้ยหายแล้วกูโดนแล้ว พอพอพอเลิกเลิก ทางนู้นครับเดี๋ยวเราปาระเบิดดีกว่า วิ่ง run
I think we just found our ride out of here.
ถึงรถตำรวจแล้ว อ้าวแม่งทิ้งผู้หญิงเลยอ๋อ
Damn it, no keys.
Are you sure?
I'm looking.
อ๋อ นี่
What about the glove compartment?
มีไหม
No, nothing.
No ไม่มีอะไรเลย
Checking a car isn't as easy as it looks in the movie.
เฮ้ย
Should we hotwire it?
นี่ไง
Hold on. Found the keys.
อ่า อู้ นั่นแหละ
It's clear behind us.
ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
Back up.
You buckled in?
Yeah.
จับไว้แน่นๆโอ เค
Then hold on!
ไปละ อย่าบอกให้กูขับนะ ให้กูขับทีนี้แบบ Fast and Furious ยังเรียกพี่นะเว้ย
Made it off campus. Now we just gotta get through town.
พวกเรา
Without getting killed.
ปิดมันนะ อุ้ยเหี้ย เอ้ย โอ้ไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้ว
Shit!
เชี่ยอะไรวันนี้
Leon, Helena, are you two all right?
เธอโอเคไหม
Hanging in there. But we need another way to the cathedral.
ฉันจำเป็นต้อง
Well, I found an underground route that may be safer.
หารถคันใหม่
The sewers, huh?
อะไรวะ
Great.
วันไม่ทัน เดี๋ยวนั้นเราโอ้นี่นี่นี่ว
Okay.
ีปิดฝาด้วยดิ ไม่ปิดฝาครับ สุดยอดแจ่มแมวไหมล่ะ โอ้ส่งหน้าทำพ่อมึงละโอ้ยฉากนี้
I'm fine.
ฉันไม่เป็นไร ดู โอ้โห นี่จะตามมาหลอกหลอนกูอีก
We should hurry.
What's the matter?
รีบไปเถอะ
Not a fan of sewers?
Come on,
มา เถอะนะ
let's just get to the cathedral, and then I'll tell you everything.
Bioorganic weapons.
Let's get moving.
สำหรับ part นี้นะ
We don't have much time.
ครับผมขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ
Certainly got our work cut out for us.
ถ้าชอบอย่า ลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ
Believe me, I know.
ไม่ตายครับ โอเค บ๊ายบายนะครับ